โอ้สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เมื่อคืนเราก็พักกันที่ตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ แล้วก็ตื่นออกมาตั้งแต่ตีห้าครึ่งเลย เราจะไปดอยอินทนนท์กันนะครับ ไปชมวิวที่กิ่วแม่ปานนั่นเองนะครับ ครับเดี๋ยวตอนนี้แอนก็ ลงไปซื้อตั๋วนะครับ ลงไปซื้อบัตรตรงที่จุดตรวจจุดที่หนึ่งนะครับ
ดูค่อยไปประกอบเอาทีหลังก็ได้
คนคนละเท่าไหร่ บัตร
ร้อยห้าสิบบาท มันจะมีค่าสำหรับยานพาหนะ แล้วก็ค่าคน คนห้าสิบบาท อืม
โอเค
แล้วก็มีค่าบริการความสะดวกอีกสิบบาท
อืม จ้าโอเคปะ ตรงนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านของชาวม้งนะครับ ก็จะมีที่พักมีโฮมสเตย์ด้วยนะ
ตอนนี้เรามาเจอนะคะ เรามาเจอ
งานวิ่งน่าจะเป็นวิ่งมาราธอนหรือวิ่งเทรลอะไรสักอย่างเนี่ยมั้ง
เออ วิ่งมาราธอนมั้งไม่แน่ใจแต่งานใหญ่มาก แล้วแบบคนต่างชาติก็เยอะ รถเยอะนะคะ ตั้งแต่เราออกจากจุดเมื่อกี้ตอนนี้ยังยาวจอดยาวมาถึงนี่เลย เราก็ไม่รู้เนาะคนก็เยอะรถแออัดมากเลย
เยอะมาก หวังว่าจะมีหมอกเนาะ
ไม่มีแล้วมั้ง อันนี้เป็นจุดที่เขาชมพระอาทิตย์ขึ้น นี่ คนเยอะอยู่นะ ว้าแสดงว่าคนมาเยอะนะนี่
สุดยอดเลยโอ้
เฉียงใต้ไปยังถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้า
เปิดประตูมาเย็นเลย
แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข
อยู่ในรถเนี่ยมันมีฮีเตอร์แล้วมันมันอุ่นไง คิดว่าเราต้องใส่เสื้อกันหนาวแล้ว ไม่งั้นไม่ได้แล้วนะไม่ไหวแล้ว ใส่เสื้อก่อนหนาวจริง อยู่อยู่นะมันหนาวอุ่นอุ่นอยู่นะ เอาเราไปหาอะไรกินอุ่นๆก่อนนะ
เขาสั่นอยู่
ไม่งั้น ใช่ไม่งั้นไม่มีแรงเดินแน่นอน
เราต้องบันทึกก่อนไหม หนาวมากเลยสั่นมาก
ไปเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันก่อน นี่ อะไรเนี่ย
ซาลาเปา
ไม่รู้ซาลาเปาไหม มีมา
ใช่อันนี้ซาลาเปา
มาม่ามี อะไรวะ โจ๊ก
โจ๊กข้าวต้มร้อนๆค่ะเชิญค่ะ
ร้อน ก๋วยเตี๋ยวก็มีฮะชิ้นก็มี แล้วตรงนั้นก็จะเป็นห้องน้ำเนาะห้องน้ำตรงนี้
อะไรเปาไหม มันจะกินเตี๋ยวเช้าเลยเหรอใช่ไหม น้องจิมอยู่ตรงนี้
ขนมจีบชุดละห้าสิบบาท ซาลาเปาลูกยี่สิบห้าบาทนะครับ
เปาหมูสับค่ะหนึ่งชิ้น สับหนึ่งนะคะ
เอานมจีบชุดหนึ่งครับ อาหารข้างบนก็ ไม่ได้แพงนะ
อืมไม่
ข้างล่างจานละห้าสิบใช่ไหมอันนี้จานจานละสี่สิบเอง
อืม
ไป โอ้แดดส่องหน้าละ
ใช่แต่อากาศก็ยังเย็น
ตอนนี้เราอยู่ที่เส้นทางศึกษาธรรมชาติกิ่วแม่ปานนะฮะ
ทางเข้า
โอเคปะ
ห้ามนำอาหารเข้าไป
อืม
เดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋วกัน
เฮ้ยตัวเอง
อุ้ยเจ็ดองศาเอง
เด็ดเหรอ เจ็ดองศานะฮะ เมื่อกี้พี่เขาว่าอะไรนะ
ไกด์หมด ให้รอเราได้คิวที่สิบเก้านะคะ ก็คือเขาจะคิดเป็นกลุ่มกลุ่มละสองร้อยบาท แต่เขาบอกว่ายังไม่ต้องจ่ายเราจ่ายกับไกด์เลย
นี่ก็คือแผนที่ศึกษาธรรมชาติกิ่วแม่ปานนะครับ ก็จะมีทั้งหมด สิบห้า จุดนะฮะระยะทางไปกลับก็ สาม กิโลเมตรนะครับ ครับ
ครับ เอ่อพี่เตรียมตัวมาหรือยังครับ
อะไรนะคะ
เข้าห้องน้ำมาหรือยังครับ
เข้าแล้วค่ะ
เตรียมน้ำไหมครับ
เตรียมมาแล้วค่ะ
เอ่อพร้อมก็ทางนี้เลยนะครับ
อ๋อ ปกติคนเขาเริ่มขึ้นกี่กี่โมงครับน้อง
เอ่อหกโมง ถ้าเกิดคนเยอะๆก็ตีห้าครับ
อ๋อ
อืม
ใช้เวลาเดินกี่ชั่วโมงครับน้อง
เอ่อ ประมาณ ถ้าเกิดเดินเร็วๆก็ประมาณชั่วโมงครึ่งครับ
ชั่วโมงครึ่งก็แป๊บเดียวนะ
อืม
จะชันช่วงกิโลเมตรแรกครับ
อ๋อครับ ให้ค่อยเดินแล้วกัน ร่างกายปรับตัวกัน โอ้ของหนักมากกว่า
นึกถึงหมิวเลย ขึ้นบันได
เออ
จุดพักจุดแรก
เอามีจุดพักเหรอ
เออ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่หนึ่งนะครับ ป่าไม่เขียวแม่ปาน ตรงนี้ก็จะสูงกว่าระดับน้ำทะเล สองพันศอกนะครับ
อืม อากาศหนาวเย็นอย่างนี้ตลอดใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับ
อันนี้จะเป็นจุดที่ เลยจุดที่หนึ่งมาแล้วกำลังจะไปจุดที่สอง สังเกตว่าตอนนี้จะมีเสียงน้ำตก นะคะ จะมีน้ำตกอยู่ข้างหน้าเรา นี่ทางเดินก็จะเป็นประมาณนี้ เข้ามานี่แบบมืดเลยนะ เย็น เย็นด้วย เออแบบ ตอนนี้เย็นมากเลยนะคะ เย็นจมูก เนาะ เย็นมาก
ใช่ใช่ เย็นมือ
อากาศเย็นมาก เมื่อกี้ที่ตอนขึ้นมาเนี่ย อุณหภูมิตรงที่จุดซื้อตั๋วเจ็ดองศา แต่เมื่อเช้าเห็นบอกว่า อุณหภูมิต่ำสุดที่เนี่ยสี่องศา นี่ก็เห็นว่าคนเยอะ เยอะ เพราะว่าตรงนี้คือน้ำตก
โอ้มาถึงตรงนี้นะฮะก็คนเยอะมากเลย คนรอต่อคิวถ่ายภาพน้ำตกนะครับผม เห็นคนรอกันเยอะก็เลย ไม่รอละ ไปชมวิวดีกว่านะครับ ก็เลยเดินผ่านจุดนี้ไปเลยนะครับ
อืมเขาถ่ายรูป ตอนนี้ค่ะคือเขา
เรานั่งพักกันก่อนนะครับเดี๋ยวสักครู่เราจะเดินทางกันต่อ
ตรงนี้ก็จะเป็น จุดที่สี่ครับ
น้องที่ว่าขอจะ
อ่าวิถี
นั่งไหม
แต่ว่าบางทีเดินเนาะเช้าเราเดินเนาะอาจจะหายใจ ไม่ค่อยสะดวกเนี่ยแต่ถ้าเราเงยปุ๊บเราแบบ
โอ้ยเหนื่อยว่ะ
พิงหมีนะครับรอยเล็บหมี
อ๋อเหรอครับ
ครับ
หมีปีนต้นไม้เหรอ
ครับ หายใจ
เห็นต้นไม้ที่ล้มอยู่ข้างหน้านี้ไหมครับ ไกด์บอกว่าเป็นกระบวนการซ่อมป่าตามธรรมชาตินะครับ ถ้าต้นไม้ต้นใหญ่ที่โค่นลงมาเนี่ย มันก็จะมีแสงสว่างทำให้ต้นเล็กๆเนี่ยก็จะ แทงยอดขึ้นไปแทนต้นที่ล้มลงมานะครับ พอเดินมาสักหน่อยนะครับเราก็โชคดีมากเลย เรามาเจอด้วงสีน้ำเงินด้วย ซึ่งมีในบางพื้นที่เท่านั้นนะครับ ไม่ไม่ได้มีทั่วไปนะครับ
อุ้ยโชคดีจังมาเจอด้วย
จะขึ้นเฉพาะเขตแถบหนาวชื้น
หนาวชื้น
แล้วก็จะอยู่ ดอย จะเห็นได้ ได้แต่ดอยอินทนนท์ครับผมแล้วก็
อืม
อ๋อ
มีดอยที่หนึ่งอ่ะผมจำไม่ได้ในเขตเชียงใหม่นี่แหละครับ
ครับ
อันนี้เป็นตัวผู้ตัวเมียดูยังไงคะเนี่ย
อ๋อตัวเมียครับ
ตัวเมียครับ ถ้าเป็นตัวผู้
มันจะมี
อาจะมีขาวอยู่ครับด้านบนด้านล่าง
ขาวอ๋อเหมือน
สอง
โอ้เก่งจังมสามไปเชิญเลยครับ
ถ้าอยู่ที่ความสูงจากระดับน้ำทะเลสามพันเมตรไป
อุ้ย
อ๋อตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งหญ้านะครับ
สวย
สองพันกว่า
สวยอ่ะ อันนี้ห้ามเดินออกนอกเส้นทางนะครับตรงนี้ ให้เดินเฉพาะเส้นทางที่ ล้อมไว้เป็นรั้วไว้
โอ้ย
อุ้ย สวยจัง
สวยมากเลยตรงเนี้ย
นี่นะครับ แล้วตรงข้างหน้าตรงเนินเขาตรงเนี้ยครับ ตรงทุ่งหญ้าเนี่ย น้องไกด์บอกว่าตรงนั้นน่ะคือกิ่วแม่ปานนะครับผม กิ่วก็คือตรงบริเวณที่มันแคบๆนะครับ แล้วบริเวณตรงนี้ก็คือมันจะใกล้กับลำน้ำแม่ปานนะครับ เขาก็เลยเรียกว่ากิ่วแม่ปานนะครับ
คนเยอะมากนะคะ วันนี้คนเยอะมาก
วิวสวยมากเลยครับตรงเนี้ย ดูสิ เห็นเมฆด้วย
อืม อืม
ทุ่งหญ้า
แต่แดดร้อน
เอาหมวกไหม
ไม่เอา ยังยังไม่เอา หันหลังให้แดดอยู่ วิวสวยมากเลย อันนี้บน ยอดสุดของเขา
และแล้วเราก็มาถึงกันแล้วครับ จุดชมวิวกิ่วแม่ปาน เย้
เรามาถึงจุดที่แปด จุดชมวิว
ไงเหนื่อยไหม
คนเยอะมากเหนื่อยอยู่แต่ไม่มากเท่าไหร่ เหนื่อยแค่ช่วงแรก คนเยอะอะ
อยากบอกว่าขึ้นมาเนี่ย พอเห็นวิวแล้วหายเหนื่อยเลยนะครับ วิวเนี่ยรอบทิศเลยนะครับ เห็นเมฆเห็นฟ้าเห็นภูเขาเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับ คุ้มค่ามากที่เดินมา และดอกกุหลาบพันปีนะครับกำลังออกดอกด้วยนะครับ
วิวสวยมาก จากที่เมื่อเช้าแบบว่า ใส่ฮู้ด ขนหนาๆนะคะ ตอนนี้ใส่หมวกแล้วถอดเสื้อแล้ว ร้อนแล้ว ตอนนี้เรากำลังเดินลง วิวสวยมาก เดินลงก็ไม่เหนื่อยด้วย ไม่เหมือนตอนขาขึ้น แดดแรงแต่อากาศก็ยังเย็นๆอยู่ ยังพอไหว เหลืออีกสองโล
อืม ข้างล่างนี่เห็นหมู่บ้านเลยตรงนั้นน่ะ
ไหน
<laughs> มองเห็นเหมือน
ทางนี้ก็จะเป็นทางอำเภอแม่แจ่มนะครับ
อ๋อครับ
ครับ
แจ่ม
ครับ
อำเภอแม่แจ่ม
อืม
อันนี้เป็นอีกอำเภอหนึ่ง
ข้างล่างมีกวางผานะครับ
มีกวางด้วยเหรอคะ
เห็นไหมที่มันโผล่มีกวางผา
เห็นตัวเขาเลยเหรอ
เห็นตัวเลยไหมที่ที่มันโผล่มาตรงใกล้ๆก้อนหินนี่เป็นกวางผา
อุ้ยมีมีกวางด้วย
เงียบๆแล้วเดี๋ยวมันจะหนีไป
อ๋อ ตรงนั้นใช่ไหมคะที่ใกล้ๆก้อนหิน
ใช่ที่อยู่ใกล้ๆก้อนหินที่มันมันยื่นหัวมาด้านนี้
อ๋อ เจ๊มีกวางด้วย
โอ้โห
มันดีไปก่อนนะหรือว่าไงหรือว่าจะถ่ายเขา
อืม
มันดีมาก
เนี่ยเรามองลงไปอยากจะมองไปที่ Google Map เนอะ คือมองเห็นหมู่บ้านคนภูเขาอะไรแบบนี้
วันนี้ถือว่าดีมากเลยนะครับที่มา
อืม
ได้เห็นกวางด้วยครับ
อ๋อ
ปกติมันจะไม่ออกมา
ปกติจะไม่เห็นกวางใช่ไหมคะ
ครับ ผมเดินมาสองปีผมยังไม่เห็นเลยครับ
อ๋อครับ
ที่ด้านนี้ก็จะเป็นสีแดงเลยนะครับ
จากที่เราเดินมาตรงนี้นะคะ จะพบเห็นต้นดอกกุหลาบพันปีเป็นจุดๆนะคะ เพราะ ส่วนใหญ่ดอกกุหลาบพันปีมันจะเกิดอยู่ที่สูงแล้วก็แถวๆแนวหน้าผาอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราโชคดีที่เรามาในช่วงพฤศจิกา เรามาทันว่าแต่ดอกกุหลาบพันปีน่ะเขาจะดอกเขาจะออกช่วงพฤศจิกาถึงกุมภานั่นเองนะคะ ตอนนี้ธันวาที่มาก็คือดอกมีแล้ว แต่ยังไม่บานเต็มที่นะคะ มันจะบานเต็มที่ช่วงไหนคะ
เอ่อ มกรา
มกราบานเต็มที่นะคะ ทุกคนนี่คือ ดอกกุหลาบพันปีนะคะ กุหลาบพันปี แล้วก็ลักษณะพิเศษของดอกกุหลาบพันปีก็คือจะสังเกตเห็นว่าลำต้นจะมีมอสปกคลุมนะคะ ซึ่งก็จริงนี่ไง ซึ่งดอกพวกนี้ก็จะแบบ เกิดในพื้นที่อากาศหนาวเย็น แถวแนวหน้าผาหรือพื้นที่สูงเนาะ แล้วเราโชคดีมากเรามาเดือนธันวาคม เป็นช่วงที่ดอกเขาออกพอดีนะคะ
มีมีสิบห้าจุดเนาะ
ครับ
เราอีกสามจุดป่ะไปเลยไหม
ไปเดินเดินไปเลย
ที่นี่กิ่วแม่ เราก็จะเดินเลาะเลียบไปตาม หน้าผา
ต่อไปนะครับก็จะเป็นทางเดินที่จะไปจุดชมวิวจุดสุดท้ายของกิ่วแม่ปาน จะเป็นจุดชมวิวฝั่งเจดีย์นะครับ
อืม โอ้โห อุ้ยสวยอยู่นะ
ใช่แบบว่าสามร้อยหกสิบองศาเลยเนี่ย
สวยนะจุดนี้
ใช่ โอ้ สวยมากเลย
ดูสิเห็นตรงนี้ด้วย สันตรงนี้เนี่ย
เมฆก้อนนี้เหมือนมันลอยมาหาเราอ่ะ
<laughs> มานี่มานี่มานี่ขอจับหน่อย
โอ้สุดยอดเลย วางก่อนนะ โอ้จุดนี้ลมแรงนะครับเป็นจุดชมวิวจุดสุดท้ายของกิ่วแม่ปานแล้ว
ใช่ แต่สวยมาก
จุดที่ดูพระธาตุเนาะ
รู้สึกว่าสวยกว่าทุกจุดตั้งแต่เราไปดูมา ตรงเนี้ยใช่
โล่งแล้วนะ
มันโล่งแบบ
อ่ะเดี๋ยวดูฝั่งนี้ฮะ
มันเห็นวิวไปหมดอ่ะ
อืมโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวตรงหน้า
นี่
นี่สิ ดูข้างหลังครับมีเมฆก้อนหนึ่งด้วยข้างหลังเนี่ยลอยมาหาเรา โอ้ สุดยอดเลย
เห็นตัวเองมา
เห็นไหม
อันนี้ที่ชันๆอย่างนี้หมดหรือยังคะ
เออ
หรือเหลืออีกเยอะ
ชันๆอย่างนี้แหละครับ ก็จะขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้แหละครับ
ไปไป
ไหวอยู่ โอเคอยู่
ใกล้ใกล้ถึงแล้วใกล้กลับแล้ว
ใกล้ถึงหรือยัง
เหลือกิโลนึง
อันนี้เราเดินมาได้ห้าร้อยเมตรหรือยัง
ยังครับ
ยัง โอ้ my goodness ไกด์บอกว่า ต่อจากนี้ไปจะแบบขึ้นขึ้นลงลง ทางจะเป็นแบบนี้เรื่อย
ประมาณสี่เนินห้าสะพานครับ
ๆ ฮะ
สี่เนินห้าสะพาน
โอ้โห ไม่มีทางลาบแล้วใช่ไหมคะ
เออก็จะมีอยู่ครับ
ทำไมขาลง ต้องได้ปีนลงด้วยนะ เหนื่อยเมื่อกี้มันชันมาก
ดีขึ้น
ก็เลย ต้องได้พักก่อน
ดีที่เราหาอะไรกินมาก่อน
เออ
ไม่งั้นแย่เลย
ตอนแรกยิ่งว่าจะไม่กินอะไร กลัวปวดท้องไง
หิวข้าวไหม
ยังไม่หิวแต่แบบ เหนื่อย อยากแบบนอนราบ ไปกินกัน เอาไงล่ะ ไปเลยไหม
แล้วแต่ถ้าตัวเองไหวก็ไป ไหวไหมล่ะ
ไหวปะ ตรงนี้สะพานสวยมากเลย มี ลำธารไหลผ่านได้ยินเสียงน้ำ นี่ เฮ้ย เฮ้ยมันดีอ่ะ มีลำธารเล็กๆผ่านด้วย ตรงนี้สวยมากเลยบรรยากาศดี
ใช่ น้ำน่าจะเย็นดีนะครับ
ใช่แล้วแบบลำธารเล็กๆอ่ะเล็กเล็กๆมากๆอ่ะไหลผ่าน
น้ำใส อืม
ไป ตรงนี้ก็จะเป็นจุดสุดท้ายนะคะ จะเป็นจุดบรรจบ ตรงนี้เป็นทางขึ้น ตรงนี้เป็นทางออก เรามาจบกันตรงนี้พอดี ไป เรารอดแล้ว โอ้
เป็นไงความรู้สึกตอนลงมา กลับมา
เหนื่อยแต่ แต่ไม่มากเท่าไหร่แต่ก็เหนื่อยอยู่อะแต่ก็เที่ยวต่อไหว
อือฮึ
ลงมาก็คือร้อนแต่ข้างบนน่ะคือเย็น เนาะ
อืมใช่ครับ ความลำบากนี่สักครึ่งหนึ่งของถ้ำนาคามั้งเนาะประมาณเนาะ
อืม
ประมาณนั้นไม่ไม่ไม่ลำบากเท่าถ้ำนาคา
ถ้าใครผ่านภูกระดึงมาได้ก็คือสุดยอดแล้วคือตรงนี้แบบจิ๊บมาก
พอดีเตรียมขนมมากินด้วยครับ เป็นมะพร้าวแก้วเนาะแวะซื้อข้างทาง เขาห้ามเอาขนมเข้าไปกินข้างในนะครับ เพราะว่ากลัวคนจะทิ้งขยะ ก็เลยเอาไว้รถ
แต่ก็มีอยู่นะ มีอยู่ขยะข้างบนอ่ะ
มีมีคนแอบทิ้งอยู่
ใช่ จนแต่ไกด์เขาอ่ะ
แต่
จะคอยเก็บ
อ๋อจะจุดที่สุดท้ายใช่ไหม
ใช่ เห็นไกด์คนหนึ่งอ่ะเขาคอยเก็บ ขยะ
อ่าเราก็จะไปต่อกันที่ม่อนแจ่มนะฮะแต่จากตรงนี้ไปรถติดเป็นชั่วโมงเลยนะครับ เนื่องจากว่าเขาวิ่งเทรลกันนะฮะ อ่ะไว้เจอกันครับผมคลิปหน้านะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ